เป็นยาเป็นเต้น เปียก เป็นสะสม
โอ้ยสายถุง
ชุดใหญ่เลยชุดนี้ ชุดใหญ่ไฟกระพริบเลย เอามาจากไหนยาเอามาจากไหนไอ้โดนจับหมดทุกคนนะ
ครับ
ไม่ไม่ไม่บอกว่า
เมื่อเมื่อกี้ เมื่อกี้
ไม่รู้อะถ้าเองบอกเมื่อกี้
ไม่ไม่
ไปซื้อมาจากไหน
ผมก็ไม่รู้ว่าเมื่อกี้คนลงนะครับ ไอ้นี่
ไม่มาช่วยเพื่อนก็ไป
ใช่
ตะโกนเรียกเลยงอไปแล้วเพื่อนตะโกนเรียก
อยากอาย
เรียกชื่อเลย
แต่ว่าที่เรากูไอ้หนูอืม
เออออกมาเว้ยไม่งั้นเพื่อนโดนจับ
อืมไอ้เดียว
เออ
นั่นโทรศัพท์โอเคสองโทรศัพท์ โทรศัพท์ใคร
นี่คนนี้เมื่อกี้เมื่อกี้เลย
ของคนนั้นน่ะ เออกลัวไป
อุปกรณ์การเสพ การ มีแต่วิดีโอ ยาของใคร อยู่ในบ้านนี้ไม่รู้นะ
ครับผม
ไม่รู้ของใครก็ร่วมกัน
เมื่อกี้วิ่งออกจากบ้าน
อ่า
ดูครับใช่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 คนนี้
ไม่รู้ ไอ้คนหนึ่ง
มีคนนึงครับ
ยาบ้านะ
ครับผม
เล่นทุกคนไหมตรงนี้เล่นไหม
เล่นเล่นครับเล่น
เล่นไหม เล่นนะเออเล่นก็คือเล่นจบ
ไม่ไม่ใช่นี่ครับจำเป็นแค่สามมือของ
เออไม่เป็นไร
กับ
เล่นสามเม็ดก็สามเม็ดไม่เป็นไร
ผม
อีกคนนึง
ใช่
วิ่งไป
ใช่
แล้วของ ของใคร
คนนี้เลยคนนี้แหละครับ
อ่าแต่ว่าเราเราไปนั่งอยู่ด้วยใช่ไหม
ครับผม ครับผม
อ่าเล่นอยู่ด้วยกับเขา
ครับใช่ครับ
อยู่ในบ้าน
ครับ
แล้วคราวนี้เจ้าของบ้านไม่อยู่แล้วก็รับไปนะ
ครับ
ร่วม
รวม
ร่วมกันครอบครอง
ครับ
อ่าเพราะว่าเล่นใช่ไหม ยอมรับใช่ไหมว่าเล่น เล่นไหม เออ นั่นแหละ ก็เอาไป เดี๋ยวทำบันทึก
มีขาเดินเข้ามา เอาเข้ามา
พิเศษไปไง
ไอ้คนนึงมาคนนึงเข้ามาด้วยมา
มามา ไปนั่งก่อนไป ส่งเสียงส่งเสียง โอเค